สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาลองปรับโปรแกรมนะครับ ในกรณีที่เครื่อง Print DTF นะครับ พิมพ์ สีขาวกับสีสี CMYK นะครับ ไม่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ามีวิธีปรับยังไงนะครับ โอเค ก็มาที่โปรแกรม Print หลักของเรานะครับ คือเป็นโปรแกรมนี้เนาะ เป็นโปรแกรมนี้นะครับ แล้วก็ จะมีตรงนี้นะครับ adjust นะครับ มา adjust แล้วก็มาที่ headspace นะครับ ตรงนี้เราจะอาจปรับอาจจะปรับมาที่ ศูนย์ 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 ก่อนนะครับ คือให้เป็น ศูนย์ ทั้ง สี่ ช่องเลยนะครับ หลังจากนั้นให้กด print adjust ดูนะครับ print adjust นะครับ สิ่งที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะได้แถบแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ดูนะครับว่าตัวเลขตรงไหนที่มันตรงนะครับ ที่มันตรงตรงนี้มันจะเป็นสีขาวๆอยู่นะครับ มันจะเป็นเส้นขาวๆอยู่นะครับ เราถ้าสมมุติว่าตัวลบสองตรงนะครับ ตัวลบสองตรงนะครับ เราก็กรอกเลขลบสองเข้าไปในตรงนี้นะครับ นี่กรอกเข้าไปในตรงนี้เนาะหลังจากนั้นก็มาที่ฝั่ง Right Distance นะครับ แล้วก็มาที่กด Print Adjust เหมือนเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เส้น เส้นบาร์เหมือนเดิมออกมานะครับ แล้วก็มาอ่านค่าดูนะครับ แล้วก็ ถ้าตรงนี้เป็นลบสองตรงกันนะครับ แล้วก็กรอกลบสองนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อีกตรงนึงนะครับ ก็คือมาที่ Print มาที่ Direct Adjust นะครับ Direct Adjust นะครับ ตัวนี้จะเป็นการปริ้นแบบไปปริ้นแบบไปกลับนะครับปริ้นแบบไปกลับให้มันตรงกันนะครับ อ่าเราก็อาจจะกดอ่าเราจะกดปริ้นนะครับ print adjust ก่อนนะครับ สิ่งที่จะได้มาก็คือเส้นนี้นะครับ นี่นะครับ สมมุติว่ามันสมมุติว่าอ่าบวกสี่นะครับ บวกสี่มันตรงกันนะครับ มันตรงกันนะครับ ตรงกันในแนวแนวดิ่งนะครับ เราก็จะใส่ เราก็จะเพิ่มตัวนี้เป็นบวกสี่ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ ก็เป็น สิบสี่จุดหนึ่งเก้า นะครับ หลังจากนั้นก็กด save นะครับ ก็กด save ตรงนี้เนาะ กด save ตรงนี้นะครับ พอกด save แล้วก็เราก็ลองปริ้นอีกรอบหนึ่งดูนะครับ ว่ามันออกมาตรงหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ตรงนะครับ ก็ทำใหม่อีกรอบนึงนะครับ เราอาจจะอ่านค่าผิดไปนิดนึงนะครับ ครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับการ ปรับนะครับสีสีกับสีขาวให้ตรงกันนะครับ ในเครื่อง Print DTF ที่ใช้ที่ใช้โปรแกรม ปริ้นตัวนี้เนาะ ของ ของ Cheetah นะครับ ไม่แน่ใจว่าของรุ่นอื่นเนี่ยปรับเหมือนกันหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ